ลาบเหนียวครับพี่น้องบุ้ยจับกันเป็นก้อนอุ้มลุ่มแล้วพี่น้องเทลงถาดพี่น้องเป๊ะลงพี่น้องเอ้ยคักแง่พี่น้องเอ้ยปื้ยมีดบ่เข้าพี่น้องเอ้ยจุงลาน พร้อมลูกโดดครับ อ๋อเงินจะฝากเสื้อประจำพี่น้องแซ่บหลาย โอ้โห โอ้โหท้อง สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่ขึ้นหอดสู้โกสุกคนครับมาพี่น้องมาครับวันนี้ช่วงสิงแรงจะน้อยครับพี่น้องลาบเหนียวครับพี่น้องบุ้ยจับกันเป็นก้อนอุ้มลุ่มแล้วพี่น้องเทลงถาดพี่น้องเป๊ะลงพี่น้องเอ้ยคักแง่พี่น้องเอ้ยเหนียวครับปลาหลาบมันแตง <coughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆมันครับวันนี้ ซองมันเขาก้อนพี่น้อง อยู่สูง หอมไม่ห่วยครับอยู่ใต้ร่มพี่น้องบรรยากาศช่วงสิงแรงครับโอ้ยบรรยากาศดีครับป้าเขาเขียวชอุ่มชุ่มหัวใจเพิ่นว่า โอ้ยอันบ่เหินเป็นอีหยังสิว่าเลยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องโอ
อย่างบ่าวปุ้ยมันเป็นบ่าวปุ้ยเจ้าของ
้ ปื้ยมีดบ่เข้าพี่น้องเอ้ยจุงลาน พร้อมลูกโดดครับ
อย่างเมียเป็นคน
อ๋อเงินจะฝากเสื้อประจำพี่น้องแซ่บหลาย ไปบรินฟ้าครับ จังพี่น้อง โอ้โห หวานซ่อนสัตว์ โอ้จวดเลยพี่น้อง ลูกด้วย โอ้ นะ งามมาแล้วครับ งัวหิวหยาพี่น้อง ของโอโออยู่ โอ้ท้อง กินมาก็แซ่บมากพี่น้อง โอ้ หอมมากครับพี่น้องหอมกว่า หลักงานแต่ง เครื่อง ใส่เนียนๆเลยพี่น้อง โอ้ เผ็ดคักดอกเนี่ย แข่งเขาเป็นหน่วยเลยพี่น้อง เขาเหนื่อย ผมย่ำแรง อากาศร้อนพี่น้อง เอาลงมาล้างให้พี่น้อง ยันจนปวดข้อ <coughs> คือบอกแค่กี่แน่นอนสิ โอ้ยขักแน่พี่น้อง ลาบเหนียวลาบเหนียว เผ็ด เผ็ดดีพี่น้อง พอดีมับ น้ำแตกปุ๊ปุ๊ กินยำใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เยี่ยม จัง โอ้ความเสียดพารวยพี่น้อง โอ้โห จังจังจังพี่น้อง เหนียวตุยตุย ขอข้องเขาลงอุ่มนะ โอ้ มันกับมันใหญ่ เสียพักเป็นหอเลย โอ้ลูกโดดแต่ละลูกนะพี่น้อง ยอม เสียงเทน้ำมันน้ำมันกินซะดีครับแต่พี่น้องเอ้ย จัง
ก็จะไปกินนั่นล่ะ มันบ่ทันอ่ะ
โอ้ แซ่บพี่น้องลาบเหนียวครับ เอาจังไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อพ่อแม่สุขทุกคนครับคลิปนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับกินลาบเหนียวเหนียวพันคำเขาลูกอุ้มบิ่มพี่น้องเอ้ยตัวเรื่องตัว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  ที่คำเขาและกากสากพี่น้องอ่ะคลิปนี้ครับไปซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์นี่นะพี่น้อง